วัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ป๊าด อัน ดารามาครับ ป๊าด ดาราครับพี่น้อง ป๊าด ดาราไหม ดาราไหม ป๊าด ป๊า
อยากนอนแห้ง
ด ป๊าด หนากับสีตะเวนคือเขากันแท้
มึงพ่อมึงสุด
สุดยัง
อลังการ
เครียดซื่อ
โตบ่
ป๊าด
เป็นไง แข็งอยู่
<laughs>
ๆตาสั่งเนาะสู่
ป๊าด ขี้กากไหม
โอ้ยบ่แม่น
ป๊าด
โดดเนาะ
ปีของนางได้ปีนี้ ปี
ปีกล้วย
ปีที่บ่ได้ใช้เงิน เขารื้อเวทีแล้วครับพี่น้อง
ให้เวทีออกมา
แม่น
สิเฮ็ดใหม่
จะเอาข้างหนึ่งเข้าไป จะเอาวงหนึ่งเข้าไปบัดนี้ เนี่ยพี่น้องครับ ฮะ
คือจังเป็นน้อยจังเลย
เออ ปัดอยู่หั่นคือใหญ่เนาะ
เนาะ
ว่าบ่ อยู่นี่เป็นเล็กๆ ยังไงไม่รู้ โอ้ เสีย
ปิด
เสียลิฟต์
น้ำนี่
ถ้าอยากกินนี่ได้ปะ เฮ้ย เฮ้ย อยากกินนี่ไหม มาพี่ มาพี่
เออ เฮ้ย วันนี้กล่องไปซับซับ
ขอบคุณ ป๊าด ตีออกนะ ตีออก เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
เขาบอกข่อยว่า
เบิ่ง
มันเป็นเสื้อ
บ่ เฮ็ดดีๆ เอาลง เอาลง
อย่าให้เห็นสิวนะ เพราะมันมีสิว
เฮ้
มันมีสิว
พ่อ
ครับผม
กินหยัง เอานี่ เอาจักบาทนี่
5 บาทครับ
เอานี่ เอานี่
ดักแด้ เอาดักแด้
เอานี่ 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 อย่างละ 20 รวมกัน 100
หนึ่ง สอง สาม สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนั้น รวมกัน 100 จ่ายไปเบียร์
อันไหนนะ
บ่ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
คนอย่างนั้นจะมากินขนมปัง
รวมกันเลย 100 เดี๋ยวถือให้ได้ ป๊าด
โอ้ สงสัยจะอยากได้เมียแล้วพ่อ พ่ออยากดูนมแปดเต้า ข่อยบ่กล้าโชว์นมเลย สองสามมื้อมานี่ แล้วว่าหัวนมข่อยคือหัวนมควาย <laughs> เออ แล้วก็ว่าไปเด้สัว หัวนมเท่านิ้วโปรตีนพุ้นนะ
เออ
นิ้วโปรตีนบัดนี้มันว่าเท่าหัวนมควายพุ้นนะ ก็คือดูได้ว่าเท่านิ้วโปรตีนเนี่ยมันคือนมอีหยัง เพิ่นสิว่าหัวนมควายพุ้นนะ
เอาหันแล้วลงโป๊กแทบช็อก
แทบช็อก
นมสองเต้าก็ เอา 100 พอดีบ่ สุดยอดครับ
คือตั้งนี่ดีแต่ว่า เก็บยามมื้อเช้าตั้งเลย
อืม
สิแล้วจักโมง
โอ้มากินเด้อพี่น้อง
ของเฮาอั่นพร้อมเวทีพุ่นเด้
มาซิมก่อนอันหนึ่ง
มีสองอันติ
สองอันตัวเนาะ
อ๋อติอ๋อ มันจะบอกว่า
เออน่ะ จับไว้อันหนึ่งจับไว้จับไว้เออนั่นล่ะ
เอาแล้ว โอ้เนาะ
อืม
นี่มันนี่กล่องมันคือชัดแท้ หนูเสร็จกล่องว่าว่ากล่องชัดอยู่ ว่ามันหลุดออก
กิน
ย่างไปถ่ายเห็นมันเพิ่นเฮ็ดเวที คอนวอยเริ่มมาแล้ว
อืมไปไหมล่ะ อืม กว้าง
แต่ว่าเอาเวทีเข้าไปแบบในซ้ำกันเนาะแต่ว่า
โล่งแล้วครับที่โดม สอบจักโมงนี่
เพราะว่าทุ่มหนึ่ง
โอ้ทันบ่ล่ะ เวทีบ่ทันได้รื้อมาอยู่ ไม่ทันหรอก
กำลังเป็นไร
พาลือมันจะลือได้อยู่ ตั้งมันต้องตั้งชุดนี้มันต้องตั้งเต็ม
มันใหญ่ไงมันยก
แต่ว่าอันนี้น้อย
อุ้ยพอเสือเจ้าบ่หนูว่าผมเคยเห็นแต่รอบนี้มันคือสวดออกแห้งแท้
บ่มันเสือมันผ่ายืดตัวหนู
แล้วขอเห็น
เอาแล้วแล้วไปเดี๋ยวนี้เบียร์
หาขอยบอกคนอยู่เดี๋ยวมาเอา
ไปเอา ฮะเออ
บอกคนอยู่คนว่าเห็นแล้ว พ่อยังกันใจไหม
อ้วนคักได้ปีนี้
เสื้อยืดพะนะ กี่โพพ่อเขาถามเนี่ยเสื้อชุดจะใส่ได้อีดีนะ
เอากูก็ตัดเล่นซื่อๆบ่ได้ ซีเรียส
เราบ่ได้ซีเรียสปานใดดอกพี่น้อง
ตัดแบบว่า
ถ้าวันไหนว่างก็ขึ้นเล่นอย่างเงี้ยบอก
ใช่ วันไหนใส่ได้ก็ขึ้นใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้น
สวยเลยพอดีแล้วบ่ต้องคืนมันใส่บ่ได้
การบาดจะสิไหวบ่ปีนี้จะคือเหลืองแท้
หน้าเหลืองเลยเด้อพ่อเนาะ
เหลืองแล้วตั้งแต่เฮ็ดนมมาใหม่เนาะเหลือง
อือ ว่า บ่ได้นอนบ่ท้องเสียบ่
เดี๋ยวว่าบ่ได้นอนขอเซิงบ่ได้เซิงหน้าเหลืองหยัง
เบียร์ อีหลีบ่เบียร์
โอ้ยเพิ่นได้เว้าอยู่ก็เว้าลัดเนาะ
ท้องเสียเด้
ไปพาไปห่างกับปฏิภาคไปเบิ่งหนังก็สิได้เบิ่งกับท้องเสียพะนะ
ก็บ่ถามเด้ ก็บ่ถามเด้ว่าเป็นหยังคือเหลียงก็จะเว้าลัดเฮาเสยอยู่เอา
อืม
ก็บ่ว่าอุ้ยอันมันนำกันสอดแจ้งก็บ่ว่าเด้เนาะเออ
เออท้องเสียเลยแหม
ท้องเสียเพิ่นว่าอุ้ยดอก <laughs> เว้าลัดเฮาดีดีเด้เออ
บรรยากาศนะครับผม
หุ่นมันมาแล้วอีนางหนึ่งมันมาแล้ว
ก่อนนี้เพราะว่าท้องเสียแล้วก็สิว่าลง
<laughs>
แกะมาลัยกำลังแล้ว
อาเจอ
โอ้มาลัย300,000
ใส่ไม้ดำอะไรได้เราต้องใส่เล็กดำ
บ่ช่วงนี้ บ่มีมาลัยนำหมู่ดอกตอน
เออ แต่พวงหรีด
<laughs>
อีนี่น้ำบ่อาบคักนี่เนี่ย
เออ เออ ห้องหนาพยากันใช่ ห้องหนา
แต่ลึกตนเล่เนาะเนี่ย
เออ
นอนหลาย
เออ
นึกว่ามันเฮ็ด
หุ่นพอเจ้าเลย
กลัว
หุ่นแล้วใหญ่กว่า
ข่อยสูงเด้
ใหญ่กว่า
ข่อยสูงเด้
ไฟของมันขาเจ้ามันคือมันใหญ่นั่งเต็ม
มันได้ซ้ำนี้
เจอกันแล้วค่ะ
เอาไผอยากเจอมึง
แล้วว่าเจ้าบ่อาบน้ำแล้ววะ
เอา อาบแล้ว
ผมคือเก่า
ลาซาผมนี่เห็นว่าผมลาเปียก เห็นว่า
เป็นตะกุยหายเนาะ
แล้วน้ำใส่ผม
ลบลบเขาเด้อลบเขาเด้อ
ค่ะค่ะ
เวียเขาแล้วไปเวีย
ถ้าเด็กดาบค่ะพี่น้อง
เออเดี๋ยวขอเจ้าให้ไอ้ถือไว้ให้แน่
ไป เอามา
เอาไปยังปะนี่
ไปยังกระไรตัวใหญ่เหรอ
แล้วแล้ว
จอดจอด เออ มา เออนี่ กินนี่มากินนี่มา คืดอยากนะ
ลงในเฟซ
ใช่ปะ กินข้าวมาแล้วมันบ่นี่
Yes sir เขาก็กินเขาว่างัน
เอาแม่อยากสู้ฉันนี่
เอาเลยค่ะขอบคุณค่ะปาด
เอาพอ
ปาด
ก็แจกข้าวน้อยกิน
ได้ของออกจากเด็กค่ะพี่น้องเพราะว่าจะต้องทาสีเวทีใหม่
อืม นี่ข้าวจะเสา
แค่ที่เหล็กไหมนะทุกคน
ค่ะ ฝนตกแดดอ่อนนกกระจอกเข้ารัง
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ